ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะสอนซื้อบัญชี Rockstar นะครับ แล้วก็สอนเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เข้าเว็บไซต์นี้มาได้เลยนะครับ ลิงก์ก็จะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ หลังจากเข้ามาเสร็จก็ให้ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี แล้วก็หลังจากสมัครเสร็จนะครับ ให้ไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่จะเติมเข้าสู่ระบบหรือว่าเว็บไซต์นะครับ หลังจากเติมเสร็จก็ให้เช็คยอดเงินนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็จะใช้งบแค่ 15 บาทนะครับ ตอนนี้ซึ่งผมก็ได้เติมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไปที่สินค้าทั่วไปได้เลยนะครับ ตามนี้ แล้วก็ไปที่ Rockstar Product นะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ ก็ไม่ต้องงงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ Rockstar FiveM นะครับ 15 บาทก็กดมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่จะสั่งซื้อนะครับ ซึ่งผมก็จะซื้ออันเดียว แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับ หลังจากซื้อสินค้าเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ในประวัติสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็ให้ทำการกดดูข้อมูลนะครับ ที่ทำการซื้อมา ก็จะเจอคำว่ารับข้อความนะครับ ให้ก๊อปตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็บวกแท็บใหม่ได้เลยนะครับ วางแล้วก็ enter ได้เลยครับ แล้วก็ให้ทำการพับมาหน้านี้ แล้วก็ก๊อปตรงส่วนอีเมลนี้มาได้เลยนะครับ แล้วก็วางครับผม แล้วก็ส่วน password ก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ตามคลิปได้เลย แล้วก็วางครับ แล้วก็กด login ได้เลยครับ หลังจากถ้าขึ้นอย่างนี้ก็พับไปได้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปก็วิธีเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเปิด Steam กันอย่างนี้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็ให้กดมาที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมนี้จะเปิดอยู่นี้นะครับ ให้คลิกขวาที่ไอคอนหรือรูป Steam ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดออกจาก Steam ได้เลย หลังจากกดปิดเสร็จก็ทำการเช็คอีกรอบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ Rockstar Game Launcher นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ หลังจากที่เปิดมาไม่ได้มีบัญชีล็อกอินอยู่ก็ทำการปิดไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่มาล็อกอินอยู่ก็ทำการกดออกได้เลยนะครับ แล้วก็กดปิดได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้คลิกขวาที่ไอคอนหรือแอปตรง FiveM นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Open File Location นะครับ ไปที่ Local นะครับ แล้วก็ให้หาไฟล์นี้นะครับ นี่จะเป็นชื่อไฟล์นี้เลย ก็ทำการลบมานะครับ แต่ผมจะไม่ได้ลบนะ ผมก็จะลากออกเก็บไปก่อน แล้วก็ปิดได้เลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการกดเข้าที่ FiveM ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนนี้เลย ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก๊อปส่วนอีเมลมา แล้วก็วางช่องนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปส่วนตรง password มา ตามในคลิปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ แล้วก็เช็คเว้นวรรคด้วยนะครับ เพราะบางทีมันจะมีช่องว่างที่เราไม่เห็นเกินมา ก็เช็คเนี่ยทำตามผมได้เลยนะครับ แล้วก็กดไปได้เลย ถ้าถามว่าติดโค้ดอย่างนี้แล้วเอาอยัางไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้กดพับตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เช็คตรงเมลด้วยนะครับ ว่าตรงกับที่เราสั่งซื้อมาหรือเปล่า นี่ซึ่งก็ตรงนะครับถ้าติดโค้ดอย่างนี้ก็พับมาที่เว็บที่ผมให้ทำการล็อกอินก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะเด้งมาเลย ถ้าไม่เด้งก็กดรีหนึ่งทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ส่วนโค้ดนี้ย้ำนะครับ ให้ทำการเอาอันล่าสุดที่ส่งมาไม่ใช่อันเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นล่าสุดเลยนะครับที่ส่งมาก็ก๊อปมาได้เลย แล้วก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปได้เลย แล้วก็มารอดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านี่นะครับผมก็ได้แล้วครับ วิธีเปลี่ยน Rockstar แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็สั่งซื้อ